โอ้ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว มาดิน้อง
Allied troops launching an assault on objective
ไปครับยิงดักไปไม่ให้เขาเดินออกมาโดนแล้วโดนเขาโดนแล้ว อะไรอ่ะมาดิ นี่อ่ะเอาเห็นเงาเห็นเงา นี่ไงนี่ไงขู่เขาดิขู่เขาได้ครับ Marksman Rifle บอกเลยแรง
Smoke the last.
จะชุบมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนโดนเนี่ย เอาวะ ตู้หูเอาวะ เดี๋ยวผมเร่งใหม่ก่อนเจอคุณเจอกูช็อตเนี่ย นี่ โธ่เก็บสองดิน้องมาดิมาดิมีอีกไหมล่ะ โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับอีกหนึ่งวันพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับเกมเดิมครับ Delta Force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  วันนี้เราจะเล่นโหมดแบบผ่อนคลายสมองนิดนึงนะครับไม่ตะลุยเนื้อเรื่องนะครับโหมด Attack and Defense นะครับวันนี้ดูนี่จะมารีวิวปืนอะไรดีปืนอะไรดีบ่า รีวิวปืนอะไรดีผมเอาใช้ปืนเคาะดีกว่านะครับตอนนี้นะ SR-25 เป็นปืน Marksman Rifle นะครับ พี่ๆหลายๆท่านเนี่ย อาจจะมองข้ามปืนนี้ไปแต่ผมบอกเลยนะแรงสูงๆเนี่ยคนใช้เยอะมากนะครับคนใช้เยอะจริงๆนะ SR-25 นะครับปืนเคาะส่วนใหญ่นี้ถ้า โดนตรงตัวใน3นัดนะแต่ถ้าหัวนัดเดียว นะครับปืนเคาะปืนนี้บอกเลยโคตรดีแรงมากแล้วรัวได้เร็วมากนะครับนี่เดี๋ยว เห็นปะรัวเร็วมากเก็บได้หมดนะครับไปลุยกันเลยดีกว่า ป่ะเยี่ยม ลุยกัน2คนสนามรบกดดิ รอไล่ ยิงให้พี่ๆทุกท่านได้ดู ว่า Marksman Rifle นี่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด3นัดตายเรียบอ่ะ
I'm no
นั่งรถดิน้องไปวางเบคอนให้เพื่อนอยู่ด้านหลังนะครับ ทำตัวให้เป็นประโยชน์บอกเลย ด่านนี้ ยิงมาดิเยี่ยมนั่งรถดิรออะไรอ่ะ มา นี่ไง นี่ไงเขาข้างหลังเขาข้างหลัง เขาข้างหลัง
Tired. Let's end this now. Swapping mags.
บอกแล้ว อีแพทย์อีแพทย์ โอ้โหโดนแล้ว เพื่อนยิงหน่อยเพื่อน เพื่อนยิงหน่อยคมคมคมขอคมคม
Allied troops engaging at objective Alpha.
โอ้โหอีกนัดหนึ่งรัวไม่ทันเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวางมัน <laughs> ตาย ชุบเพื่อนเหรอโอ้โหมันชุบเร็วมากเลยวะ ยิงกันนูไป เอาโอ้โห นี่แน่ อุ้ย โอ้โหแม็กหมดก่อน แพทย์ชุบหน่อยเว้ยที่เพื่อนแพทย์ชุบหน่อยแพทย์เราอยู่ไหนวะ สวย
I need help! Reloading! Cover me!
นี่ไง เฮ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ยโดนแล้ว นี่ไง ยังไง เฮ้ยเกมยึดฐานเว้ยเฮ้ยไม่ได้ฆ่าอย่างเดียวเว้ยเฮ้ยเกมยึดฐานเว้ย
Break enemy lines with full force. Neutralize all enemy forces.
นี่ไง marksman rifle บอกเลยโคตรเอา ทีเดียวโอ้โหไม่โดนโอ้โหยิงยากว่ะระยะไกลระยะไกลแทนที่จะยิงง่ายเรายิงยากซะงั้นนะครับ ฮาเลยกู โอ้ไม่ดีว่ะ เล่นระยะใกล้เกินมุมไม่ดี
Allied troops engaging at objective Bravo.
เหมือนมันเยอะว่ะเหมือนมันเยอะว่ะ เสียงโอ้โหเสียงเท้าเต็มเลย เอ้ยโอ้ โอ้ย ไกลๆยิงยากมาก โอ้โห มาใหม่ดิ โอ้โหนิดเดียวอ่ะเพื่อน เอ้ยแม็กจะหมด
Objective Charlie 1 secure. The enemy has taken over
โอ้โหเขารัวกว่าดิใกล้ๆเราไม่ได้ดิ จะได้วะ ยึดใกล้อ่ะโอเคไปซีหนึ่งก่อน มาดิน้องมาดิน้อง โอ้ยรีบเกิดทำไมเพื่อนกำลังชุบเลยกำลังชุบเลยเพื่อนรีบเกิดเกิน นี่ไงน้องมาดิ
Objective Charlie 2 has fallen into enemy hands.
นี่ไงน้อง เฮ้ย อองอองอองโอ้โหเกือบ
Bullseye!
We have taken objective Charlie 1.
โอ้โห
Launching an assault on objective Charlie 2. Missiles lost.
โอ้โหช็อตเทพมาแล้วเฮ้ย โอ้แล้ว C1 ไม่ได้ จะได้ว่ะ อุ้ย
The enemy's defense was stronger than expected.
โอ้
Fall back.
เฮ้ยนิดเดียว ฆ่าไปกี่ตัววะ วะ
Who knows what horrors will be unleashed on the world?
ก็ว่า ATV ไม่มาสักทีไงคิดว่าเป็นลับงงไปหมดเลยอะไรเนี่ยเคยเล่นจริงไหมเนี่ย
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
ลุย เอา เยี่ยมอ่องยืนช็อต ที่ ATV นี่ครับมุมประจำมุมอร่อย ไปเพื่อนอยู่นี่แหละ
Allied troops neutralizing objective Alpha.
นี่ไง marksman rifle โอ้โหไม่ได้ฆ่า นี่ยิงไปก่อน3 2 1 go โอ้โห ไปแตกกลางอากาศเฉย โอ้ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว ดักยิงครับดักยิงให้เพื่อนดักยิงให้เพื่อน เคมีกระสุน จุดเดิมครับ ไป ตุ้มโอ้ไม่มีใครตายเลย โอ้ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว มาดิน้อง
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
ไปครับยิงดักไปไม่ให้เขาเดินออกมาโดนแล้วโดนเขาโดนแล้ว อะไรอ่ะมาดิ นี่อ่ะเอาเห็นเงาเห็นเงา นี่ไงนี่ไงขู่เขาดิขู่เขาได้ครับ marksman rifle บอกเลยแรง
Thank you.
จะชุบมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนโดนเนี่ย เอาวะ ตู้หูเอาวะ เพื่อนไปดักหลังเพื่อนไปดักหลังเขาได้เขาได้ชาร์จได้ แม่ก็โผล่มาตรงนี้โอเคยิงนี้ สวย โอ้ยเขาลวกโอ้โหทั้งหลัง ว่าอะไรว่าโดนอะไรข้างหลัง อุ้ยอุ้ย โอ้โห ชุบหน่อยเพื่อนสวย M150 ลูต้า ไม่ชุบครับไม่ชุบครับ โอ้โห เหลี่ยมมันหัวดิตรงผมได้ยิงโดนอ่ะ เขาดักยิงหลังอยู่อ่ะไปไม่ได้ โอ้ยแล้วสอง มาหัวหัวมา โอ้เราปับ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหเขาคมว่ะเฮ้ย ยิงไปก่อน ให้เขาหนีเราไปไกลๆ เขาคมเราไม่สู้ โอ้เขาหมอบทัน โอ้ โอ้โหแล้วเต็มหัว อ๋อยังบุกไม่เข้าเลยวะ โอ้ยิงไม่โดนเหรอโอ้แล้วใครปาวะ ไอตัวนี้มัน โอ้มาดิน้อง มาดิน้อง โอ้แล้วผม <laughs> แล้วไม่มีใครวางกระสุนให้เลยชิบเป่งแล้ว นี่ไงมาเดโอ้โหโนอาโม เป็นของกรรม ต้องยิงให้เพื่อนอ่ะเรายึดจุด
This objective can make or break the battle.
ได้แล้วยึดจุดได้แล้ว
Take it down. Objective Alpha clear.
แอบตรงนี้ เหรอมาแอบตรงนี้เหรอ ไม่ก็โผล่มาตรงนี้นะ อะไรวะเนี่ยเพื่อนเราตายหมดเลย ตายแล้ว โอ้ยิงไม่ใครไม่โดนเลย แย่อยู่ โอ้ย อดทนจัด โอ้โห โอ้โหโผล่ไม่ได้เลยนะครับ ยิงจนท้อ โอ้โห ไรเฟิล
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
โอ้ อะไรผม
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
เกินเพื่อน
Bullseye!
โอ้โหไรเฟิลไหม แม่นเกิน
Artillery barrage ready.
จะได้ว่ะยิงให้เพื่อนไม่ได้อ่ะ กูจะแก้แค้นไรเฟิลสักหน่อยโอ้ย ทำไมไม่ยิงวะ
Objective Alpha
ไปเข้าไปยึดเพื่อนเข้าไปยึด จะได้แล้วจะได้แล้ว เอาอยู่หลังแมคโครเหรอ อองโหนสลิงนี่รออะไรอะไป
Sector. Don't give them any ground.
โหนสลิงนี่โหนสลิงนี่ ไปไปอองไปไปไปกูไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยไปไปโดนยิงโอ้โหโดนสอย เรียบร้อย โอ้โหมันอาจจะเนียนนะดักยิงรอเลยอะ เจ๋งเลยว่ะ โอเค โอเคมาอีกแล้ว มาวัดกันหน่อยน้องมาวัดกันหน่อยเตรียมตัวโดนเลยบอกเลยมุมเนี้ยโดนพี่แน่ อุ้ย อุ้ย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 หมดแต่ปาระเบิด เกือบตาย นี่ไงไฟฉายย่อส่วนเหรอติดไฟฉายเหรอไอ้น้อง มาเดมาเดโผล่ออกมาตายนะบอก โอ้แม็กหมดก่อน มาเล่นกันอยู่สองคนผมค้ำไว้ให้มันไม่ได้โผล่หรอก มาเด มาเดน้อง ไม่ได้ยิงคนอื่นเลยนะ เราฟอร์ทีมสุดๆเลยนะเนี่ย เอาละครับเพื่อนบุกเข้า B1 แล้วครับบุกไปบุกไปบุกไป นี่แน่ โอ้มันชุบกันอยู่นี่แหละสองตัวเนี่ย ชุบมา ชุบมา โอ้โหมันมาหลอย ตี เก็บหมดอะ ไหนอีก โอ้โหคมกริบ โอ้ยแม็กหมด น้องเขาไม่ยอมมาดีน้องเขาไม่ยอมมาดี <laughs> น้องเขาอยากเล่นนะดีอยากเล่นนะดีอยากเล่นก็ไปนอนนะดีน้อง นี่ไงยัดรูดิ มาดิ กดเอายังเอาบอกเลย หางโผล่หางโผล่หางโผล่ไอ้น้อง โดนแล้วโดนแล้วมุมเดิม โอ้โหมาเดี๋ยวผมเล็งใหม่ก่อนเจอคุณเจอกูช็อตเนี่ย นี่ โธ่เก็บสองดิน้องมาดิมาดิมีอีกไหมล่ะ สวยดิโอ้ไม่มีกระสุนแล้ววะ เราต้องบุกแล้วดิพีชีพเพื่อชาติ โอ้โหเยอะจัด เฮ้ย เป็นไงวะ ภาคพื้นสนามเป็นไงวะ
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
ทำไมเหมือนดู ดันไม่เข้า โอ้ย เหมือนปีหนึ่งจะได้เหมือนปีหนึ่งเพื่อนเราไปหลอย ได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยจะได้ไปวาง recon ได้เนี่ยได้เนี่ยได้ว่ะได้ว่ะไปวาง recon เลย
Objective Bravo 1 secure.
ไปไปไป
Beware of enemy attack.
ไปกังวลขวาไปนิดนึงเลย เล่นตาไหนแล้วก็จะไม่ชนะเลยเหรอเนี่ยเพื่อน โอ้ยยิงใกล้ไม่ได้เลยว่ะ ยิงไม่สู้เลยวะ เกิดไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โห มันวางเบคอนอะไรตรงกลางวะน่ะ หล่อนชิบหาย โอ้
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2. Come to support. We're running out of troops. Fighting full force is the only way to survive.
เราต้องเล่นปลุกแล้วไปเขากลเราก๊อกไป คนเจอก๊อกหน่อยเป็นไง
Follow the plan.
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2. Come to support.
อุ้ยโอ้โห มาไงวะ กระโดดเข้ามายิงเลยไหม Thank you very much so much so good
Thank you. Eyes on the target. Reloading.
ชิบหายแล้ว
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
Requesting beacon at this position!
Come to support. Strategic beacon deployed. Objective Bravo 1 clear. Give them no room to breathe. Objective Bravo 1 is ours.
โอ้โห B1 ยึดได้แล้ว B2
Failed to break through enemy defense.
โอ้ แย่ว่ะ
Fall back.
โอ้ยอาบน้ำแบบเนี่ย
ไปแล้วเหรอไปทำธุระเหรอ
เดี๋ยวอาบน้ำไม่เถอะไม่รู้เล่นต่อว่าเดี๋ยวรู้ว่าเชิญกัน
อะไรนะ
ไม่รู้เล่นต่อป่ะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จกัน
เออโอเคไปครับ สองตาเพลินๆมัน
เมื่อวานชนะสองวันนี้แพ้สอง
ๆดูดิ เป็นเบอร์หนึ่งว่ะ Marksman Rifle ว่ะโคตรเอาว่ะเพื่อนๆนะครับ บอกเลยว่า Marksman Rifle เป็นปืนอีกหนึ่งปืนนะครับที่โคตรน่าเล่นนะครับโคตรน่าเล่นนะครับอย่างที่บอกอย่างที่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวจะรีวิวปืนไหนต่อนะครับเดี๋ยวว่ากันเนาะนะครับวันนี้ กราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่ๆทุกท่านครับ